สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่สักหนึ่งคันนะฮะก็จะเป็นตัว Toyota Tiger Sport Cruiser นะครับตัวนี้เป็น 4 Wheel แต่สติกเกอร์เขาติดตัวธรรมดาเฉยๆนะครับผมนะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถที่จดทะเบียนปี 2547 หรือว่าปี 2004 นั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็นตัว Vigo นะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ 2.5 Common Rail เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะครับผมอัตราเร่งดีนะครับส่วนรถคันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่รถเดิม 100% นะฮะอันนี้ถ้าท่านใดที่หารถเดิมอยู่คันนี้ไม่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านใดที่หารถใช้งานแบบราคาเบาๆนะฮะที่มีขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมนะฮะแล้วก็เครื่องดีบอดี้ดีคัสซียังดีนะครับนะฮะแต่ไม่เน้นเดิม 100% ขอให้ราคาถูกคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะฮะมาดูสภาพนะฮะคันนี้ก็ ล้อยางกันก่อนนะฮะล้อยางก็จะเป็นล้อเดิมนะฮะส่วนยางจะเป็น 31/10.5 นะครับตัวนี้ก็ยางเป็นปี 2021 ดอกยางเหลือๆนิ่มๆนะฮะคันนี้ก็ใช้ไปอีกสัก 2-3 ปีได้เพราะว่าเป็นยาง AT นะครับนะฮะก็จะเข้ากับตัว ไทเกอร์ตัวนี้อย่างเป็นอย่างดีเพราะว่า 4 wheel ถ้ามีหน้าดอกยางแบบนี้เวลาการขับขี่เข้าพื้นที่เข้าง่ายนะครับบันไดข้างยังสมบูรณ์แบบสีสันก็ยังบางแต่รถเคยเก็บสีมารอบคันแล้วนะครับผมนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้พวงมาลัยลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะฮะแต่ขับดีนะครับไม่ได้แตกต่างจากพวงมาลัยเดิมเลยนะฮะถือว่าขับดีด้วยส่วนไมล์ก็จะอยู่ 340,000 นะครับแอร์เย็นจัดมากคันนี้ขนาดอากาศร้อนๆนะครับอากาศร้อนๆยังเย็นแบบขับสบายมากเบาะนะฮะก็จะมีตำหนิคนขับนิดนึงนะฮะแต่จุดอื่นคือสวยหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะด้านหลังนะฮะพวกนี้ก็ยังสวยหลังคาก็สะอาดสะอ้านความเดิมนะครับเม็ดอาร์คก็ยังเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คยังเดิมยังเดิมอยู่นะครับนะฮะยังเดิมอยู่นะฮะนี่ครับยังเดิมอยู่แต่ตัวนี้ต้องแกะดูนะฮะเพราะว่าตัว ไทเกอร์ของเขาก็จะเป็นผ้า นะฮะนี่ครับผ้าตัวนี้จะเป็นผ้านะครับผมนะฮะ อ่ะมาดูนะครับเดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมใส่แป๊บนึงนะครับผม มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ แผงประตูสวยงาม คันนี้ก็จะมีติด sub box มามี power นะครับผมนะฮะมี power ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่งานเครื่องเสียงดีๆ อีกรอบนึงนะฮะนี่ครับผมมีดอก sub ด้วยนะฮะเหมือนโดนกดนิดนึงนะฮะ นี่มี sub ตู้ sub ตู้บล็อก sub ด้วยนะครับผมนะฮะ ส่วนความเดิม ด้านบนเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับเดิมมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะรถเบียดฝั่งนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คมีการแก้ไขนะครับ อันนี้เราแจ้งตามตรงนะครับ เอาท่านที่ยอมรับได้ เอาไปใช้งานนะครับ เข้าไร่เข้าสวนไม่ซีเรียสเรื่องความเดิม ไม่ได้เอาไปอวด ไม่ได้ไปเอาไปโชว์ใครนะครับ เอาไปใช้งานในไร่ในการเกษตร หรือเข้าสวนไร่สวนมันสวนอ้อยนะครับ บางที่ผมเคยขายไปนะฮะถ้าเป็น sport cruiser อย่างเช่นทางพี่ไมค์โคราชเขาชอบใช้ตัวนี้นะก็ ขึ้นได้หลายคนแล้วก็ใส่พวกมันพวกอะไรเข้าไร่เข้าสวนได้เลย เพราะตัวนี้มันจะเป็น แหนบวาง turn เพลานะครับนี่ครับ นะโตโยต้ามันจะให้มา มันจะมีโตโยต้าพวกฟอร์ดพวกอะไรนะครับ ที่แหนบจะวางไว้บนเพลานะครับ มันจึงทำให้รถสูงนะพอสูงมันก็เข้าพื้นที่ง่ายนะฮะ นี่ครับดูในส่วน นะยางดีมากชัสซีก็ยังดีนะครับผมนะอาจจะเป็น สีเคลือบของ ชัสซีนะครับมีลอกล่อนบ้างนะฮะมันก็จะเป็นดินเดินแดงๆนิดๆนะครับ ไม่ผุไม่มีผุแน่นอนนะฮะนี่ครับ ยางอะไรสวยเดิมนะครับ นี่ใต้พื้นไม่มีผุแน่นอน มี แคลิบอยนะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการเน้นเอาไปใช้งานรบกวนนะฮะถอดตัวนี้ออกก็ พื้นที่เอาชุดนี้ออกเลยนะครับ มันก็จะใส่ของได้ แต่ว่าถ้า เน้นใช้งานแบบถ้าไปใช้แบบในวัดในอะไรนะฮะตัวนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ การเดินทางก็จะ มีแอร์มีอะไรด้วยนะครับ เอาไปเช็คนิดนึงไม่มั่นใจว่าแอร์ใช้งานได้ไหมนะครับนะส่วนนะฮะ ดูฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่นะฮะฝั่งนี้เดิมนะฮะฝั่งนี้ฝั่งที่เบียดมานะฮะก็จะมีเหมือนแก้ไขนะฮะเพราะ โดนแกะไปนะฮะมีฝั่งนี้นิดนึงนะฮะตำหนิจะมีตัวนี้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวพาชมรถก่อนเดี๋ยวผมบอกราคานะครับ แล้วก็จะพาลอง test งาน 4 wheel ด้วยนะสีสันก็ ยังดีอยู่นะครับ ในตัวรถก็จะมีกันชนหน้าบ้างที่มีรอยสีร่อนนิดนึงนะฮะเนี่ยยางดีนะฝั่งนี้เดิมนะครับพอฝั่งนี้เดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะฝั่งนี้ไม่มีโดนนะฮะไม่มีเบียด นะเบียดนะครับ ฝั่งนู้นเบียดนะครับ แต่ไม่ใช่คว่ำนะครับ ผมถ้าคว่ำมันก็เม็ดอาร์คจะหายทั้งสองฝั่ง นะฮะ ฝั่งนี้ยังเดิมนะครับ ฝั่งนี้ยังเดิมสวยนะครับเบาะ สะอาดสะอ้าน ฝั่งนี้ก็ยังสวยนะครับคอนโซลสวย มีเครื่องเสียงมีปีมี เครื่องเล่นมี sub นะฮะเนี่ยฝั่งนี้ก็เดิมเช่นกันนะครับผมนะฮะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูเล่มเอกสารเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์นะครับดูเล่มเอกสารแป๊บนึง นะฮะเล่มนะฮะคันนี้จดทะเบียนที่ขอนแก่นนะครับผมเป็นเล่มเดิมจดทะเบียน2547เมษายนนะครับ เครื่องยนต์ 2494 102 แรงม้าเป็นเครื่องรหัส 2KD ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับวีโก้นะครับต่างแค่ในเรื่องของ ตำแหน่งวางเทอร์โบหรือไม่มีอินเตอร์พวกนี้นะครับผมแต่เป็นรหัสเครื่องบล็อกเดียวกันกับโตโยต้านะครับผม พวกวีโก้นะครับ จัดผ่านสยาม พาณิชย์ลิสซิ่งนะครับผมนะฮะเป็นผู้หญิงเจ้าของแรกแล้วก็รับโอนเมื่อปี 52นะฮะ รับโอนเมื่อปี 52นะครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพี่ผู้ชายนะครับเมื่อปี 55 แค่นี้ประมาณ2มือนะครับภาษีปัจจุบัน240 2,438 ขออภัยด้วยรายการก็มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนเพราะนี่คือเล่มเดิมนะครับผม นะฮะ นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้ออันนี้กาแฟนะเบรกแรงไปหน่อยนะครับมันล้มน้ำกาแฟตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเพิ่มเติมโอเคนะครับเดี๋ยว นะภาษีก็จะอยู่67นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยตำหนิก็จะมีตำหนินะครับพาดูตำหนิส่วนกันชนไปเก็บเอานิดหน่อยนะครับผมนี่ครับก็ประมาณ ตีเก็บกันชนหน้าชายชิ้นล่างนะครับกับตัวคิ้วตัวนี้นะครับนอกนั้นก็คือยังสวยฝากระโปรงสวยหลังคาสวยมีแหลกด้านบนหลังคาด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเดี๋ยวตัดแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีแตะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพาดูนะครับ นะคันนี้ไม่ใช่รถเดิมนะครับผมนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะมาดูกันนะครับ เพจยังเดิมนะครับไม่มีบุบนะครับ แก้มซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมได้ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับก็จะมีไร้คานนะครับ มีรอยไร้พ่นสีแต่เลขคานเดิมเป็นคานเดิมนะครับโตโยต้าจะเปลี่ยนไม่ได้เหมือนกับวีโก้วีโก้มันจะขันน็อตเปลี่ยนนะฮะแต่ตัวนี้มันจะเป็นยึดเชื่อมทั้งสองฝั่งนะฮะคานหน้านี่ครับก็จะมีตำหนินิดนึงก็คือรถเบียดฝั่งนี้นิดนึงนะครับตรงไฟหน้านะครับ ก็จึงได้เปลี่ยนฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงก็จะเป็นฝาใหม่นะครับไม่ใช่ฝาโตโยต้าไม่ใช่ฝาเดิมนะครับแต่รถไม่ถึงเครื่องนะฮะก็มีแต่นิดนึงซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมนะครับนะซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมนะฮะแก้มเดิมนะฮะมีแก้มฝั่งนี้เคยเปลี่ยนมานะครับนะ เปลี่ยนมาแต่ฝั่งนี้เป็นแก้มเดิมโรงงานเลยนะครับผม นะเครื่องดีนะครับผม เดินเรียบนิ่งนะฮะไม่ดิ้นนะฮะ ส่วนแบตก็จะเป็นเดือน966นะฮะแบตยังดีมากดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ ร้อนๆนะครับเพิ่งขี่มานะครับผมขี่มาประมาณ70กิโล80กิโลนะฮะไม่มีไอด้วยนะครับก็เครื่องยนต์ถือว่ายังดีการอัตราเร่งดีเกียร์ใช้งานปกติทุกเกียร์อัตราเร่งดีแล้วก็ช่วงล่างดีมากขับนิ่มนวลแล้วก็ด้วยมันยางใหม่ด้วยนะครับก็จะประมาณ นะครับมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์สำหรับคันนี้นะครับผมอันนี้วิ่งมาแบบร้อนๆเลยนะครับประมาณ70กิโลได้นะครับไม่มีไอเครื่องยนต์ไม่เพี้ยนนะครับไม่เคกแล้วก็หม้อน้ำนะฮะต้องดูที่หม้อพักนะครับ ก็รอแรงดันนะฮะก็เปิดดูตรงนี้ได้นะครับเช็คได้นิดนึงนะฮะนี่ครับผม ระบบน้ำปกติไม่ดันขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ระบบน้ำไหลเวียนปกติเพราะความร้อนยังปกติดีนะครับขนาดผมขี่แบบ ค่อนข้างเร็วมากนะครับผมนะฮะก็ซัดมา110 120ตลอดทางนะครับผมนะก็มาเปิดมาถ่ายที่นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไป ลองใช้งาน 4 wheel นะครับทีนี้ นะฮะ โอเคนะครับลองการขับขี่แบบธรรมดากันก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาใช้งาน 4 wheel นะครับผมนะ ส่วนรถคันนี้นะครับก็จะขายตามสภาพจริงๆนะฮะขายตามสภาพ ของเหลวลูกค้าต้องไปดำเนินการเปลี่ยนเองนะครับแล้วก็ การจัดส่งคันนี้ก็ลูกค้าต้องมาดูมาลองขับนะครับไม่ได้จัดส่งนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจก็อยู่ที่ราคา 189,000 บาทนะครับผมนะฮะ 189,000 บาทนะครับ อ่ะมาดูการขับขี่นะครับอันนี้เกียร์2นะครับ นี่เรากดมาเร็วนะครับรอบมาดีนะครับนี่เกียร์3นะฮะ นี่เกียร์4นะครับนี่ขี่ขึ้นสะพานนะอัตราเร่งดีนะครับอัตราแซงปกติเลยดีมากนะฮะสำหรับ Toyota ได้เท่านี้สำหรับตัว D4D 2.5 ด้วยนะคะด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ประมาณ 2.5 แต่น้ำหนักตัวนี้มันจะเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะเป็น 4 wheel นะครับแล้วก็เป็น4ประตู นะก็จะค่อนข้างหนักแล้วก็มีแคลิบอยด้วยนะครับถ้าเป็นรถตัวเบาๆแบบ นะฮะไม่มีแคลิบอยไม่มีโฟนะโอ้วิ่งนะครับวิ่งดีมากบางทีดูวิ่งดีกว่าวีโก้102แรงตัวแรกด้วยนะฮะเพราะตัวนี้ก็เป็น102แรงตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูการขับขี่กันก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปใช้งาน 4 wheel นะครับไปลองดูว่า 4 wheel ใช้งานได้เพราะว่าตัวนี้นะฮะ D4D ตัวนี้ก็จะเป็น Limited ท้ายแล้วนะครับผมก็คือการขับขี่นะครับเวลาเราใส่ 4นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ล้อหลังก็จะจับพร้อมกันเป็นคู่ด้วยมีติดด้วยนะครับผมนะฮะ เพราะถ้าเป็นรถรุ่นเก่าประมาณนี้ถ้าไปเทียบรุ่นอื่นๆปีอื่นๆนะครับจะไม่ติดนะฮะก็คือล้อไหนนะฮะเวลาใส่โฟถ้าล้อติดหนักนะฮะส่วนมากมันจะไม่หมุนมันจะหมุนล้อที่ไม่ติดหนักคล้ายๆกับตัว ขับ 2 ทั่วไปนะครับผมนะแต่ว่าเพียงแค่มันแตกต่างก็คือ รอบในการหมุนของ 4 wheel รุ่นเก่าพวกนั้นมันก็จะช้าหมุนช้ากว่า มีกำลังพละกำลังมากกว่า แล้วก็ มันจะมีแตกต่างในเรื่องเพลาหน้าที่มีการทำงานดึงช่วยนะครับขับเคลื่อนช่วยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็น D4D ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตัวท้ายมันจะเป็น Limited ก็คือขับหลังเป็นคู่ ถ้าล้อหนึ่งติดอีกล้อหนึ่งลอยนะฮะล้อที่ติดกับล้อลอยมันจะช่วยกันหมุนนะครับ ปั่นมันจะขึ้นง่าย แล้วก็ รอบพละกำลังของโตโยต้ามันจะดีกว่านะครับนะฮะมันจะไม่หมุนเร็วเกินไป มันจะหมุนช้า มีแรงอัตราทดที่ดีมากกว่านะครับ ด้วยแล้วด้วยเครื่องยนต์ของเขานะครับ ก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ มันก็เลยแบบ ใช้งาน ได้ดีมากกว่ารุ่นอื่นๆ ถ้าเทียบกับสภาพรถเดิมๆนะครับ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการขับขี่แล้วก็ ใช้งาน 4 wheel นะครับผมนี่ขับง่ายขับสบายนะครับผมอะไร power 0D การเข้าโค้งเข้าได้เต็มที่นะครับผมนะฮะ นะแล้วก็ช่วงล่างยางดีด้วย ช่วงล่างเต็มร้อยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของลูกหมากต่างๆ ถือว่าดีหมดนะฮะซื้อไปเปลี่ยนของเหลวใช้งานอย่างเดียวอยากสวยเก็บงานรายละเอียดกันชนหน้า แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะฮะแล้วหรือจะเอาเบาะไปซ่อมอีกนิดนึงก็จบนะครับนะหรือว่าถ้าเรานะครับไม่ได้มอง ความสวยโชว์ความสวยความงามนะฮะรถคันนี้ไว้ใช้งานอยู่แล้วก็เอาซื้อไปใช้ได้เลยนะครับผมนะถ้าอยากถอดนะฮะแคลรี่บอยก็ยกทิ้งเลยนะครับผมนะฮะยกทิ้งเลยแล้วก็เอาไปใช้งานบรรทุกทั่วไปนะครับ อ่ะประมาณนี้เบรกดีนะฮะระบบเบรกใช้งานดี เบรกใช้งานได้ปกติ แล้วก็ นะอัตราเร่งดีนะครับนี่ครับกดให้ดูเลยนะฮะ <coughs> นะครับ นี่เกียร์5นะครับผม นะครับนี่เกียร์5เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ ไปลองใช้งาน 4 wheel กันนะฮะตัดไปเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ สนใจ 189,000 นะครับสำหรับคันนี้ เราถึงพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคร่าวๆเพราะนะฮะมันไม่มีที่ลองจริงนะฮะผมจะลองใส่ ส่วนการใช้งาน 4 wheel ก็ใส่เกียร์ว่างนะครับผมนะฮะเหยียบเบรกให้สุดนะฮะ ตำแหน่งเกียร์ก็จะเป็นตอนนี้อยู่ที่ H4 ก็คือH2 นะครับด้านบนนะฮะก็คือขับ 2 หลังนั่นเองก็คือ High นะครับผมดึงลงมานะครับผมนี่นะฮะก็จะมีตำแหน่งไฟโชว์ที่หน้าปัดนี้ก็คือขับ4 High นะครับผมใช้ความเร็วทั่วไปถนนลื่นนะฮะวิ่งเป็นร้อยได้ 80 ร้อยนะครับผมนะแต่ว่าเวลาเราจะใช้เข้าพื้นที่บุกเบิกนะฮะหรือต้องการพละกำลังเราอัดไปที่นะครับ L4 หรือ 4 โลนั่นเองนะฮะก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะฮะแต่รถการขับเคลื่อนมันจะแตกต่างนะฮะ นี่ครับ มันจะแตกต่างเราปล่อยคลัตช์ได้เลยนะครับผมนะฮะแต่คันเร่งช่วยนิดๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับพื้นที่เราจะดู นี่ผมจะลองแบบ ให้ล้อหนึ่งนะฮะผมจะลองให้ล้อหนึ่งมันลงหลุมนี้เลยนะครับแล้วก็จะปล่อยดูว่ามันจะขึ้นได้ไหมหรือมันจะดับนะฮะนี่หลุมนะฮะ นี่นะครับผมนะฮะ ปล่อยแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาลงดูนะครับผมนะตอนนี้ใช้ C นะฮะ CL อยู่นะครับเดี๋ยวดู นี่ครับ พาขี่อันนี้แบบเบาๆจิ๊บๆนะฮะแล้วก็มีด้านหน้าก็ จะ ติดแล้วนะครับผมนี่ครับผมจะลองปัดขึ้น นะถ้าลงแบบนี้ธรรมดา ถอยอย่างเดียวนะครับดันหน้าไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ นี่นะครับจะลองดูนะครับ จะลองปล่อยก็คือแต่คันเร่งช่วยนิดหน่อยนะครับไม่ต้องถอยส่งแรงวิ่งผ่านนะครับก็คือเราใส่โฟไว้แล้วนะครับ เหลือเพียงแค่เรา ลองดูว่าล้อหน้ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับผมนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะ ท้ายมันจะเห็นไหมนะครับ นะฮะถ้ามันขึ้นได้ง่ายโฟร์วิวรับรองใช้งานได้ 100% นะครับผม นะฮะ เห็นไหมนะครับผมอยากให้เห็นล้อหน้า นะ ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ขึ้นแบบสบายนะครับขึ้นแบบง่ายมากจริงๆนะครับง่ายจนไม่รู้ว่า <laughs> จะอธิบายยังไงนะครับโตโยต้ามันแรงจริงๆนะครับ มันแรงจริงๆนะฮะ ใครเคยใช้โตโยต้านะฮะ เขาก็จะประทับใจกันหมดแต่เรื่องราคามันก็จะสูงหน่อยนะครับผมนะ นี่นะครับไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะครับพอดี มีคนอยู่แถวนี้นะครับไม่อยากจะขี่อะไรที่มัน เกินไปนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอา นะฮะ ก็จะนี่ครับก็คือผมไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะฮะมันจะไปของมันเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากมันจะติดหนักจริงๆมันถึงจะดับนะฮะ อันนี้เราจะปล่อยแบบ เหมือนกับเราลุยพื้นที่ดินโคลนหนักๆนะฮะ เราก็จะปล่อยแบบธรรมดาเพื่อให้รู้ว่ามีพละกำลังนะครับนะฮะ นี่นะครับ ผมจะวิ่งขึ้นตัดเนินตรงนี้แล้วมันดูจากภาพมันดูง่ายมากนะฮะแต่จริงๆแล้วการใช้งานพื้นที่นะครับถ้าใครมาพื้นที่จริงนะฮะจะรู้ว่า มันยากอยู่นะครับผมนะ นี่ครับ นี่อันนี้ผมหมุนเกือบสุดนะฮะมันก็จะฝืนนิดนึงล้อหน้าจะฝืนนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นเนินทรายทั่วไปนี่ครับมันจะเห็น แรงนี่ผมไม่ได้กดนะฮะนี่ไปเองเลยนะคะเนี่ยไปเองนะฮะไม่ได้กดนะฮะ มันไต่ไปเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเนินทรายนิดนึงนะครับผม นะ มันไม่มีที่รองนะฮะ นี่ครับ ถ้ารู้สึกว่ารอบมันต่ำมันจะตัดมันจะดับเองของมันแต่ว่าถ้ามันมีแรงช่วยนะครับสำหรับโตโยต้าเหมือนมันมีพละกำลังเยอะเหลือเฟือนะครับมันจะเร่งรอบช่วยนิดนึงนะครับ ไม่มีที่รองจริงๆนะครับผมนะฮะ นะครับ นี่มันไปง่ายเกินนะครับ มันไปง่ายเกินนะฮะ อยากมีพื้นที่รองนะฮะแต่มันไม่มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็น นี่ร่องน้ำเราวิ่งตัดร่องน้ำลองดูนะครับแต่ก็ระมัดระวังการชนหน้านิดนึงเพราะว่าถ้าตกหลุมลงไปแล้วมันลึกหน่อยนะครับผม นะอันนี้ผมไม่ได้แตะคันเร่งนะครับผมนะ นี่ครับมันไป ของมันแล้วไม่ดับด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นบางรุ่นนะถ้าเราไม่เสริมคันเร่งมันไปไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะไม่รู้จะลองยังไงนะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันเวอร์หวาเกินไปพื้นที่บางที่มันก็ไม่ใช่ที่รองนะครับมันเป็นพื้นที่ของเขานะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะอยากลองให้ลูกค้าดูนะครับส่วน เพลาขับมีเสียงดังหรือเปล่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายสุด นะฮะให้มันไปตรงก่อนเลี้ยวซ้ายสุดนะฮะ อันนี้เป็นโฟโลไม่ดังนะครับผม นี่ครับไม่ดังแล้วรถฝืนด้วยนะครับเพราะว่าล้อหน้าปั่นล้อหลังปั่นมันฝืนกันแน่นอนนะ เลี้ยวขวาไม่ดังเช่นกันนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะส่วนการปลดล็อกนะครับ ปลดโฟนะครับใส่เกียร์ว่างปุ๊บนะฮะเราดึงลงมานะครับแล้วให้ไปอยู่ตอนนี้ก็ยังโชว์เพราะว่ามันเป็น สีไฮอยู่นะครับแล้วก็ผลักขึ้นไปสุดนะฮะ นะนี่เราผลักขึ้นไปสุดแบบนี้ถ้ามันไม่หายให้เราเดินหน้าถอยหลังเบาๆนะครับผม นะ มันก็จะหายนะฮะหรือว่าการใช้งานก็มีอยู่ที่ นะฮะบังแดดตัวนี้อยู่นะครับผมเรา อ่านรายละเอียดดูได้นะครับมีนะครับผมมีบอกว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่เหมาะสมเปลี่ยนเกียร์เท่าไหร่เหมาะสมการที่จะเปลี่ยนเกียร์ควรที่จะ หยุดรถหรือสามารถวิ่งหรือใส่ได้อะไรประมาณนี้นะครับรายละเอียดจะอยู่นี่มีนะครับผม นะฮะ โอเคนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกันรับรองว่าใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้ามีพื้นที่ใหม่ๆอีกผมจะพาลองขับ อีกนะครับผมนะฮะหาพื้นที่ก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีมันเข้าพื้นที่เราไปวิ่งตัดนู่นนี่นั่นมันพังของเขาเดี๋ยวเขาจะว่าโวยเอานะครับผมนะฮะสนใจคันนี้ 189,000 บาทไม่ใช่รถเดิมย้ำว่าไม่ใช่รถเดิมถ้ารถเดิมไม่ใช่ราคานี้อย่างแน่นอนถ้าเป็นรถปี 2004 ตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับผมนะฮะ 189,000 สนใจโทรเบอร์ 0982744279 เบอร์ 098 274 4279 นะครับผมนะ ID Line ย้ำว่า ID Line นะครับ ID Line ก็คือพิมพ์เข้าไปติ๊ก ID Line นะฮะตรงเพิ่มเพื่อนเนาะติ๊ก ID Line แล้วพิมพ์เข้าไปครับ 0944754441 นะครับ แล้วกดค้นหาก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนั่นคือถูกต้องเลยนะครับ อันนั้นแสดงว่าถูกต้อง นะฮะแล้วทักผมมาได้นะครับ ว่าสนใจรถคันนี้นะครับคันนี้ขายไปหรือยังหรือยังไงนะครับ แล้วก็คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งส่วนท่านใดที่อยากจะดูรถตัวจริง รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ มีติดจองหรือมัดจำหรือมีใครนัดมาหรือยังนะครับนะแต่ถ้าสมมติว่ายังไม่มีใครนัดนะฮะผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับรบกวนนัดแล้วเดินทางด้วยนะครับผมนะฮะผมจะไม่ได้ รับนัดข้ามวันนะฮะเพราะว่ารับนัดข้ามวันบางทีลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจ หรือว่าลูกค้าไม่สามารถมาได้อะไรก็ตามนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นผลเสียแก่ผมทางลูกค้าไม่ได้มีผลเสียนะครับ มีผลเสียกับแก่ผมก็คือผมจะพอได้รับนัดคนแล้วนะท่านใดที่มาแล้วนะฮะ ก็จะรอแค่คนนั้นก่อนนะฮะไม่จบท่านที่2ถึงจะเข้ามาได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าผมได้นัดแล้วลูกค้าท่านนั้นได้ดูแน่นอนนะฮะซื้อไม่ซื้อไม่ว่า แม้ท่านที่2จะมาถึงก่อนนะแม้ท่านที่2จะเดินทางมาแล้วมาดูรถนะฮะมาตามที่ผมเคยแจ้งไว้ตำแหน่งนะตำแหน่งอะไรนะฮะถึงจะเห็นรถชอบ ผมก็ยังไม่สามารถที่จะขายได้ เพราะผมต้องรอเจ้าแรกก่อนนะครับ เจ้าแรก ไม่ผ่านไม่จบนะฮะก็ค่อยเป็นเจ้าที่2ให้สิทธิ์ท่านนะครับผมนะรับนัดไม่รับนัดข้ามวันนะครับ ก็ประมาณนี้สนใจก็ 189,000 ขายตามสภาพลูกค้าเปลี่ยนของเหลวรับประกันการโอนย้ายให้นะครับ นะฮะเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีคัสซีดีนะครับ4 wheel ใช้งานได้ปกติเต็มประสิทธิภาพนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์ทั้งกดติดตามผมมาด้วยตลอดนะครับนะฝากด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้สำหรับรถ บ้านมือสองขอนแก่นเต็นท์เล็กๆเต็นท์นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ